ฮะว่ายังไงนะ พวกเธอก็ยังเล่นเกมนี้กันอยู่อย่างนั้นเหรอ <laughs> สวัสดีครับผม The Najjii นะครับ เราก็ไม่ได้เจอกันมานานมากๆเลยนะครับสำหรับคลิป Seven Knights ใน Channel ของเรานะ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ผมเล่นเกมนี้ทุกวันเหมือนเดิมนะ แต่ว่าไม่ได้มีจังหวะมาทำคลิปแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมีงานอะไรที่เราพอจะทำเงินได้จริงๆเนี่ยเราก็ต้องไปทำงานหลักของเราก่อนนะครับอันนี้เป็นงานอดิเรกเนาะโอเค จะเห็นว่าที่มุมขวาบนของจอผมนะครับ รูบี้แม่งล้นมากเลยนะครับ มีแสนกว่าบี้นะ ไม่ได้เปิดกาชามานานมากเลยครับ ตอนแรกจะมาทำคลิปเปิดกาชาบาเอลนะครับ เพราะว่านางค่อนข้างจะมีดีไซน์ที่โอเคสำหรับผมนะ หลังจากที่มีตัวละครที่แบบดีไซน์อีกอย่างว่ามาหลาย patch นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มไฮริปเปอร์นะแบบมึงหลุดมาจากโลกอนาคตเข้ามาอยู่โลกยุคกลางได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า พอจะกลับเข้ามาทำคลิปเปิดกาชาเนี่ย แม่งลืมไว้ตัดต่อคลิปยังไงวะอะไรยังไงวะ <laughs> ก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทำคลิปรีวิวการลง dungeon กิจกรรมรายวันก่อนละกันเผื่อว่าใครที่ยังไม่ได้ลงหรือว่ายังลงไม่เป็นเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคนที่แบบเพิ่งกลับเข้ามาเล่นเซเว่นไนท์ใหม่อะไรเงี้ยยังไม่รู้ว่าจะลงยังไงเนี่ยจะได้ลงได้นะครับจริงๆบาเอลไม่ได้ยากนะครับดันกิจกรรมรายวันของเธอนะตัวแบบตัวอะไรก็ผ่านได้อะคิดว่าหลายๆคนคงลงผ่านแล้วล่ะใครที่รู้อยู่แล้วก็ดูไปเพลินๆขำๆก็ได้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกันมานานมากนะครับใครที่ยังเล่นเกมนี้อยู่ก็ เก่งมากนะครับเพราะตอนหลังเนี่ยเกมค่อนข้างจะจืดแล้วก็มีปัญหาเยอะนะครับพวกโปรพวกอะไรก็เข้ามาโดยที่เกมก็ไม่ได้ดูแลมากนะครับผมคิดว่ามันก็คงเป็นช่วงขาลงของ Seven Knights แล้วล่ะแต่อย่างที่บอกผมก็ยังเล่นอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็จะเล่นไปจนกว่าเกมมันจะล่มสลายไปนะครับจะได้ทำคลิปหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงครับแล้วก็จะเล่นจนเซิร์ฟปิดนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับดันกิจกรรมของบาเอลนะครับ ก่อนอื่นมาดูที่ skill ของนางก่อนนะครับท่าแรกนะครับเป็นท่าโจมตีที่ทำ damage นิดหน่อยนะครับทะลุเกราะ 60% พอมันเป็นบอสดันรายวันเนี่ยมันไม่ได้แรงมากนะครับท่าที่ 2ทำให้เราเป็นอัมพาตได้นะครับแล้วก็ ตัวของ passive เนี่ย passive เขาจะเหมือนเอาตัวของมิสกับตัวของ รัตกริดนะครับมารวมกันนั่นก็คือว่าถ้าตีเขาเนี่ยเราจะมีโอกาสที่จะติดสถานะ ผลบีบบังคับนะครับซึ่งมันจะทำให้เรา ตีครั้งต่อไปเนี่ยจะเหลือ damage แค่1ได้1ครั้งนะครับแล้วก็ มีสถานะที่สามารถก่อนตายจะสลับเลือดได้คล้ายๆมิสนะครับคือเขาจะเลือดเหลือ1แล้วก็สลับเลือดกับตัวที่เลือดสูงสุดของเรานะครับ ulti ของเขาเนี่ยจะเป็น ของคล้ายๆของบาโทรี่นะครับก็คือเป็นการปลิดชีพศัตรู1ตัวครับปลิดชีพศัตรูได้1ตัวโดยไม่มีเงื่อนไขเลยนะแล้วก็ อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือว่ามีโอกาส 80% นะครับที่จะทำให้ทุกตัวละครที่โดน ulti นี้เนี่ยโดนผลบีบบังคับอีก1ครั้งนะครับซึ่งดูแล้วก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับแต่ในมุมมองผมนะผมว่าออกแบบมาได้ทื่อไปหน่อยนะครับเหมือนเอาตัวละครหลายๆตัวเนี่ยมายำๆรวมกันในตัวละครนี้นะส่วนผลโจมตีเนี่ยมีโอกาส 20% ที่จะโจมตีเป็น damage เวท 1,000% ให้แก่เป้าหมายนะครับเหมือนจะแรงนะแต่ว่าพอมันอยู่ในดันก็ไม่ได้แรงอะไรมากอ่ะ เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะโชว์ทีมที่มันลงผ่านได้ไวๆก่อนสำหรับคนที่พอมีงบหรือว่ามีตัวละครเยอะแล้วนะครับเล่นมานานแล้วนะก็ตัว damage หลักหนึ่งตัวนะครับเมย์ก็ได้เซอินก็ได้เบริก้าก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ตัวของที่สำคัญก็เฟนลีนะครับเอามากันการสลับเลือดนะแล้วก็ตัวของโคเอามากันอัมพาตนะครับไม่มีก็ได้ก็แค่จะจบช้าลงนะครับถ้าโดนอัมพาตแต่ว่าถ้าการอัมพาตไว้เนี่ยก็จะจบเร็วนะครับแล้วก็ตัวของยูริเอามา buff damage นะครับแล้วก็เอามา debuff บอสให้เขาโดนโจมตีแรงขึ้นนะครับทีมนี้เนี่ยแป๊บเดียวนะครับจบเลยนะครับภายใน 30-40 วิก็จบแล้วนะ โอเคเปิดเกมมาก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเอายูริเนี่ย debuff บอสลงไปก่อนนะครับ ลูกไฟวิญญาณจิ้งจอกเอ๋ย ปัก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 นะครับแล้วบอสก็จะโดนโจมตีแรงขึ้น 7-80% นะครับ 80% นะอาจจะเห็นว่าถ้าเราตีบอสนะครับเราจะติดสถานะบีบบังคับนะครับซึ่งคิดว่าถ้าไปอยู่ใน arena ก็น่าจะน่ารำคาญอยู่นะมันเหมือนเอาตัวละครหลายๆตัวมายำรวมกันนะครับเอามิสมายำกับแรดกิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ ulti ของบาโทลี่เข้าไป ก็เป็นพื้นแดงแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเมย์ยิงทีเดียวนะครับบอสแทบจะตายแล้วนะครับเขาเลือดเหลือ1นะครับบอสจะมี skill เลือดเหลือ1แต่จริงๆถ้าเราไม่ใส่เฟนลีอ่ะเขาจะสลับเลือดกับเรานะแป๊บเดียวจบนะครับ30วิโอเคเรามาดูทีมต่อมานะครับก็เป็นทีมเริ่มจะระทมแล้วนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่หรือว่ายังไม่ได้ทำตัวพื้นฟ้า PVE นะครับหรือว่ารู้สึกบอสมันง่ายเกินไป อะไรอย่างนี้นะอยากลงขำๆก็เป็นธรรมเนียมของช่องเรานะครับเอาน้องสปีน่ามาเป็น damage หลักนะครับเพราะว่าน้องไม่ต้องอัพเป็นดาวฟ้าก็สามารถทำ damage เดี่ยวๆเพื่อลงบอสต่างๆเนี่ยได้แรงเหมือนกันแล้วก็ใช้ค่อนข้างง่ายไม่ต้องปั้นเยอะนะครับตัวอื่นๆนะครับก็เป็นราเชลเอามา debuff บอสให้เขาโดนโจมตีแรงขึ้นนะครับเอสเอามาเพิ่ม damage นะครับของการ critical เพิ่มโอกาส critical อะไรอย่างนี้นะตัวเฟนลีกับโคก็เหมือนเดิมครับเฟนลีเอามากันสลับเลือดส่วนโคเนี่ยเอามากันเอามาพาดนะครับถามว่าถ้าเราไม่มีเฟนลีกับโคเป็นตัวดาวฟ้ายังไม่ได้ปั้นเลยเนี่ยได้ไหมได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำอีกทีมนึงมาให้ดูนะในกรณีที่ไม่มีเฟนลีกับโคนะแต่ก่อนอื่นเอาทีมนี้ก่อนนะครับสมมุติว่าเรามีเฟนลีมีโคนะครับไม่ต้องบวก10ก็ได้นะครับขอแค่เอา passive ของเขามาก็พอนะครับเพราะว่าบอสตีเบามากนะครับ step เดิมนะครับเอาราเชลปานกไปก่อนเพื่อ debuff บอสนะครับใครไม่มีราเชลจะใช้ยูริแทนก็ได้นะครับ หลังจากนั้น เราก็ให้สปีน่าเนี่ยจ่าย damage เรื่อยๆนะครับข้อดีของสปีน่าเนี่ยคือเขามี3 skill ที่วนใช้เรื่อยๆเพราะ ulti เขาจะรีกลับมาได้ใหม่เรื่อยๆถูกปะแล้วเขาก็จะ buff คี buff จุดอ่อนให้ตัวเองอยู่แล้วนะครับไม่ต้องการตัวอะไรที่จะมาเสริม stat เขามากนะครับทำให้ปั้นง่ายเล่นง่ายใช้ทีมไม่ต้องเยอะอาจจะเห็นว่าเมื่อกี้บอสใช้ ulti ไปนะครับแล้วคนที่ตายเนี่ยเป็นโค้เพราะว่าโค้เนี่ยเป็นตัวดาวฟ้าทำให้พลังโจมตีของเขาเนี่ยสูงกว่าตัวของสปีน่าอยู่แล้วนะครับดังนั้นสปีน่าก็เลยไม่ตายครับดังนั้นเราเลยไม่ต้องกลัวปิดชีพของบอสมากเพราะมันฆ่าได้ตัวเดียวแล้วมันก็ใช้ได้ครั้งเดียวตลอดทั้งเกมนะครับขอแค่ตัว damage หลักเรารอดเนี่ยยังไงก็ชนะบอสตัวนี้ได้แน่ๆเพราะว่าตัวบอสเนี่ยมันตีเบามากนะครับหลักพันเท่านั้นแล้วสปีน่าที่เราเอามาใช้แทนตัว damage ตัวอื่นเพราะว่าผมสมมุติว่าเราไม่มีตัว damage ตัวอื่นนะสปีน่าเขาสามารถ sustain เลือดตัวเองได้นะครับมี skill 2เป็น skill ดูดเลือดนะครับทำให้เขาไม่ตายแน่นอนถ้าไม่ได้โดนปิดชีพนะ ดังนั้น หลังจากนี้ก็แค่รอให้บอสตายนะครับมันจะเสียเวลาเพราะว่าพอ เขาโดนโจมตีปุ๊บเนี่ยเขาจะแปะสถานะบีบบังคับให้เรานะครับซึ่งไอ้ผลบีบบังคับเนี่ยทำให้เราตีครั้งต่อไปเหลือพลังโจมตีจะเหลือ1นะครับก็จะ damage เข้าแค่1นั่นแหละ นั่นทำให้เราจะเสียเวลาเขาแบบเหมือนได้ตี turn เป็น turn อ่ะ turn นี้ตีไปปุ๊บติดผลบีบบังคับ turn หน้าตีเข้าแค่1แล้วก็ต้องรอ turn ถัดไปอะไรอย่างเงี้ย มากที่สุดก็คือแค่เสียเวลานะครับดังนั้นอย่างที่บอกว่าบาเอลเนี่ยฆ่าไม่ยากนะครับแต่จะเสียเวลาหรือเปล่านั่นเองถ้าเรามีตัว damage เวอร์อย่างตัว เซอินตัวของเมตัวของเบริก้าก็จะจบไวแบบเกมเมื่อกี้นะครับ30วิก็จบแล้วแต่อันนี้ต้องใช้เวลาถึง3นาทีนะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีทั้งเฟนรีไม่มีทั้ง โค้กเป็นไรไหม ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเอารูดี้ดาวฟ้าแบบไม่ต้องบวกอะไรมาก็ได้นะครับเอามายืนในทีมนะครับแค่นี้ตัวของ damage หลักของเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยก็ไม่มีทางตายนะครับถามว่า แล้วมันจะไม่โดนปิดชีพหรอนะครับก็ผลปิดชีพเนี่ยมันจะไม่ทะลุผ่านผลการป้องกันของพวกที่มันป้องกันการโดน skill ครับอย่างพวกรูดี้หรือว่า ulti ของแอนตี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะสามารถป้องกันผลของ skill ได้นะครับทำให้ พอจังหวะที่บอสจะใช้ ulti เนี่ยถ้าเรากางโล่รูดี้ได้ทันเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับผลอะไรเลยนะครับรวมถึงผลบีบบังคับของ ulti เขาด้วยเราก็จะไม่ได้รับผลนั้นนะครับทำให้ฆ่าบอสตัวนี้ได้ง่ายมากๆต่อให้ไม่ได้มีตัวอะไรมากันก็ตามนะครับนี่ผมยกโล่รูดี้รอละเพราะว่าตอนนี้บอสมันเหลือแต่ skill ulti ให้ใช้ถูกไหมอันนี้คือ ulti ผลปิดชีพนะครับ ปั๊บ หายไปในอากาศนะครับคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับดังนั้นต่อให้มีตัวละครแค่3ตัวเนี่ยก็ลงได้นะก็คือเอา debuff มา1ตัว damage หลัก1ตัวแล้วก็เอาตัวมากางโล่เพื่อป้องกันผลการปิดชีพเนี่ย1ตัวก็ได้นะครับหรือถ้าไม่มีรูดี้ดาวฟ้าทำไงได้บ้าง เอาตัวของตัวละครอะไรก็ได้ที่มีชุบชีวิตเนี่ยมาชุบตัว damage หลักก็ได้นะครับอันนี้ก็มีหลายวิธีมากนะครับที่จะเอามาเล่นกับแอนตี้นะครับดังนั้นผมเชื่อว่าทุกๆคนก็คงจะผ่านได้แล้วก็ได้ตัวละครนี้มาไม่ยากนะครับตัวนางเนี่ยมันมีความโกงที่นางสามารถไปอยู่ทีมเวทและทำให้ทีมเวทเนี่ยแข็งขึ้นมากๆได้นะครับเดิมเนี่ยหน้าที่นี้มันเป็นของแรดกิจที่เป็นโล่ให้ทีมแล้วทำให้ศัตรูเนี่ย ติดความรำคาญที่ว่ามันจะติดผลบีบบังคับใช่ไหมแต่ว่าตัวของบาเอลเนี่ยมันเป็นตัวธาตุเวทเป็นตัวที่มีการโจมตีเป็นเวททำให้ไปอยู่ทีมเวททำเงื่อนไขของทีมเวทได้โดยที่ทำให้ทีมเวทเนี่ยถึกขึ้นมากๆด้วยผลการบีบบังคับที่อยู่ในหลาย skill ของนางและตัวนางเนี่ยไม่ต้องเป็นคนทำ damage ก็ได้เพราะว่านางมีผลปิดชีพในการฆ่าตัวละครอื่นอยู่แล้วนะครับดังนั้น ผมว่าเป็นตัวที่น่าสนใจที่จะเอามาใส่ทีมสำหรับคนที่ชอบเล่นทีมเวทนะครับอย่างผมก็ชอบเล่นทีมเวทเพราะว่าลูกเล่นของทีมเวทมันเยอะกว่าทีมกายภาพที่ สาด damage อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยทีมกายภาพเนี่ยเอาไว้เวลาหงุดหงิดอยากสะใจก็ค่อยไปปั้นทีมกายภาพเฉยๆอะไรอย่างงี้นะครับ ถ้าใกล้เกิน12 turn ก็เอาลาเชลมา debuff ใหม่นะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่านางจะตายเห็นไหมสบายมากเลยอ่ะคือบอสมันตีโคตรเบาเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่า บอสตัวก่อนหน้านี้มันตีแรงกว่านี้หรือเปล่านะแต่ผมว่าบาเอลเนี่ยถือว่าเบาเลยนะครับ ไทโอน่าจะตีแรงกว่านี้อีกมั้ง โอเคใกล้ตายนะครับแล้วก็ ตอนที่บอสกำลังจะตายเนี่ยเขาจะสลับเลือดถูกปะแต่เราอะเอาจริงๆเราไม่ต้องกลัวผลสลับเลือดมากนะเพราะอะไรการสลับเลือดมันไม่ใช่ว่าสลับนับเป็นเปอร์เซ็นต์นะมันสลับโดยเห็นไหมรูดี้เนี่ยเลือดเหลือ1ไปแล้วแต่บอสก็ไม่ได้เลือดเต็มนะครับบอสก็เลือดเท่ากับรูดี้ก่อนที่จะสลับนั่นแหละสมมติว่ารูดี้มีเลือด 40,000 บอสก็แค่สลับเลือดไป 40,000 แต่จะเห็นว่าเราตีแต่ละครั้งเนี่ยเราตีเป็นแสนเลยนะครับดังนั้นต่อให้เขาสลับเลือดไปเราก็ตีเขาเพิ่มอีกหนึ่งทีก็ตายอยู่ดีนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวการสลับเลือดมากนะครับก็ไม่ต้องใส่เฟรนลีมากันสลับเลือดก็ได้นะครับไม่ได้มีผลอะไรนะครับได้2ดาว3ดาวก็ได้รางวัลเท่ากันนะครับก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะผ่านได้แล้วก็จะได้ หลอดเส้นด้ายมานะครับซึ่งไอ้หลอดเส้นด้ายเนี้ยก็จะเอาไปสะสมเพื่อแลกตัวของบาเอลอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนดันกิจกรรมรายวันก่อนหน้านี้นะครับก็คือเอาไปแลกที่หน้ารวมแล้วก็แท็บกิจกรรมนะครับก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามาก็คือตัวของบาเอลให้เรา สามารถ summon เธอมาได้ด้วยการแลกกับหลอดด้าย30หลอดนะครับมีรางวัลอื่นๆด้วยนะครับนี่แล้วแต่ว่าสมมติว่าไม่อยากได้บาเอลไม่อยากปั้นนางอะไรเงี้ยจะไปแลกเป็นรางวัลอื่นๆก็ได้แต่ผมมองว่าเอาตัวพื้นแดงมาก่อนคุ้มกว่านะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาตัวพื้นแดงซ้ำๆเนี่ยไป เข้าตู้เพื่อแลกเป็นพื้นแดงตัวอื่นได้อีกอยู่ดีนะครับที่ว่าระบบเกมหลังๆมาน่าจะเป็นอย่างนั้นนะส่วนจิ๊กซอว์ของบาเอลเนี่ยก็สามารถหาได้จากร้านค้าแพ็กเกจของ อีเวนต์นี้เลยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะทุกอย่างมันเหมือนเดิมทุกคนรู้สึกไหมแบบว่าหลายเดือนแล้วที่ Seven Knights อ่ะถึงจะมีตัวละครใหม่มาแต่มันวน loop ไว้วน loop แบบ น่าเบื่ออะไรเงี้ยกิจกรรมก็ย้อมแมวมาเดิมๆเนี่ยเดี๋ยวมีไอ แผนที่กิจกรรมอีกละแล้วก็น่าจะเป็นแผนที่เดิมแล้วก็มีเปลี่ยนตัวละครที่เอาไปใส่ในแผนที่อะไรเงี้ยผมมองว่าเกมนี้ก็น่าจะมาที่ขาลงจริงๆแล้วล่ะก็มาลุ้นกันว่ามันจะอยู่ได้อีกกี่เดือนกี่ปีเนาะแต่ว่าผมก็จะ อยู่กับเกมนี้จนเกมนี้ปิดแหละเพราะว่าผมค่อนข้างจะผูกพันกับตัวละครที่อยู่ในเกมนี้นะครับหลังๆผมก็ค่อนข้างจะไป take เวลากับเกมอื่นมากกว่านะครับ <laughs> โดยเฉพาะ Genshin Impact นะก็ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้ทำคลิปของเกมอื่นมาลงใน channel ด้วยไหมแต่ว่าตอนนี้ก็แค่เข้ามาแวะเล่น Seven Knights แล้วก็เอามาอัดคลิปลงเพื่อ ให้ผมหายคิดถึง channel แหละก็กลัว channel มันจะร้างเกินไปนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมเลิกเล่นแล้วหรือเปล่านะครับยังไม่ได้เลิกเล่นนะฉันมีแสนกว่าบี้เดี๋ยวฉันจะมาเปิดให้พวกเธอดูว่าฉันจะได้บาเอลกี่ตัวนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวการลงดันกิจกรรมบาเอลนะครับในฉบับมือใหม่งบน้อยนะครับโดยที่ผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้ยังมีมือใหม่ในเกมนี้อยู่หรือเปล่านะครับแต่ก็ขอให้เล่นเกมนี้อย่างมีความสุขนะครับไม่ต้องไปสนใจพวกโปรหรือพวกอะไรมากนะครับเราปั้นตัวละครของเราแล้วก็เล่นในแบบของเรานะครับขอให้มีความสุขกับเกมนี้อยู่นะสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ